มันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ฮะ ตรงที่ว่าเราต้องมา relearn ใหม่นะครับ relearn unlearn แล้วก็ new learn ใหม่ คือมันต้องลบภาพเก่าออกไป จะต้องมาเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับกับ Blender นะครับ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการพบกันครึ่งทางแล้วกัน เราก็เปลี่ยนคีย์ลัดให้เหมือนกับโปรแกรมออกแบบสามมิติอื่นที่ผมใช้อยู่ประจำ แต่ใครจะเรียนรู้ใหม่โดยใช้ Native Key ของ Blender เลยก็ไม่ว่ากัน เราจะเปลี่ยนคีย์ลัดหรือ shortcut เท่าที่จำเป็น ผมจะทำการปรับแต่งนะครับ Blender ให้เหมือนกับโปรแกรม MAYA นะครับ หรือโปรแกรม Unity เนี่ย เพียงแค่การควบคุมหน้าจอ และการควบคุมวัตถุเท่านั้น ส่วน shortcut หรือคีย์ลัดอื่น ผมจะใช้ Native Key ของ Blender ก็ให้เรามาที่ Key Map นะครับ Key Map แล้วก็เข้าไปในส่วนของ ทรี ดี View ทรี ดี View Global ครับ นี่นะฮะ สังเกตว่าจะมีคำสั่งมากมายนะครับ เราไม่ต้องสนใจฮะ เราสนใจเพียงแค่ในส่วนนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ เรามาหาคำนี้ครับ Rotate View ครับ Pan View ครับ Zoom View ครับ โอเคนะฮะ เริ่มที่ Rotate View ครับ การหมุนหน้าจอนะครับ Native Key ของ Blender ก็คือ Middle Mouse นะครับ Middle Mouse ก็คือเมาส์กลางในการหมุนวิวนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เหมือนมายาเลยครับ ผมก็ทำการคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีคำขึ้นมาว่า paste key นะครับ paste a key ให้เรากดปุ่ม alternate และคลิกเมาส์ซ้ายครับ จนกว่าจะปรากฏคำว่า alternate left mouse นะครับ ส่วน pan view นะครับ เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นกด alternate middle mouse button ครับ ก็คือเมาส์กลาง alternate บวกเมาส์กลางนะครับ ส่วน zoom view นะครับ กดปุ่ม alternate ครับ แล้ว right mouse button นะฮะ หรือเมาส์ขวา alternate บวกเมาส์ขวา นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ กลายเป็นแบบนี้เลย คืออธิบายให้ชัดเจนแบบนี้ครับ นี่คือรูปเมาส์นะครับ เมาส์สามปุ่มนะครับคำสั่งหมุนนะครับ ก็คือ alternate left mouse button อ่า pan นะครับ เมาส์กลางครับ ใช้ shortcut ที่คีย์บอร์ด ใช้ shortcut ที่คีย์บอร์ดก็คือปุ่ม alternate ปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็ right mouse button นะครับ ดังนั้นการควบคุมหน้าจอของโปรแกรม MAYA เนี่ยค่อนข้างจะ friendly มากๆเลยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้กับโปรแกรมออกแบบสามมิติได้ในหลาย ๆ โปรแกรมเลยนะครับ ก็คือบวกเมาส์ซ้ายกลางขวานั่นเองนะครับ ซ้ายกลางหรือขวาเนี่ย หมุน pan zoom นะฮะ เท่านี้เราก็สามารถที่ควบคุมหน้าจอโปรแกรม Blender ได้เหมือนโปรแกรม MAYA หรือ Unity ได้แล้วนะครับ ผมแถมไปให้อีก shortcut หนึ่งนะครับ ก็คือ Frame Select นะครับ Frame Select ตรงนี้นะครับ โปรแกรม MAYA เนี่ยจะใช้คีย์ลัดคือ F นะครับ F ที่ย่อมาจากคำว่า Frame Select หรือว่า Fit Screen นะครับ ก็คือจัดหน้าจอให้พอดีกับวัตถุที่เราเลือก แต่ในโปรแกรม Blender เนี่ยเขาก็จะใช้ ปุ่ม dot นะครับที่ numpad keypad นะครับ แต่จะมีปัญหาตรงที่เวลาที่เราใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย มันจะไม่มี ปุ่มตัวเลขนะครับ ให้เราให้เราคลิกที่ Frame Select ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Frame Select ตรงนี้ แล้วให้ใช้ จุดที่ คีย์ลัดตรงตัวรอจุฬาแทนครับ คลิกไปฮะ แล้วก็ใช้จุดตรงนี้ นะครับ เราก็จะสามารถที่จะใช้ ตัวคีย์ลัดจุดเนี่ยนะครับ หรือตัวรอจุฬาเนี่ยนะครับ เพื่อทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับหน้าจอให้เข้ากับ ให้ให้พอดีกับขนาดวัตถุที่เราเลือก เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในลำดับถัดไปนะครับ สำหรับการควบคุมหน้าจอก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไง อย่าลืมครับ Save Preference ด้วยนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ คำสั่งนี้ตรงมุมซ้ายมือนะครับ แล้วก็ทำการ Save Preference เพื่อที่จะเปิดมาในครั้งหน้าเนี่ย การตั้งค่าของเรานี่จะจะยังคงอยู่ Save Preference ครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะกดปุ่ม Alternate แล้วก็ Left Mouse Button ฮะ เห็นไหมฮะ มาละ Alternate Middle Mouse Button Pan ได้แล้วนะครับ Alternate Right Mouse Button นะครับ ก็จะซูมได้ กดปุ่มจุดที่คีย์บอร์ดครับ หรือตัวรอจุฬานะครับ นี่ฮะ จัดหน้าจอให้พอดีกับขนาดของวัตถุ หรือซูมเข้ามาที่วัตถุที่เราเลือกเลยนะครับ เช่นไม่ว่าเราจะเลือกวัตถุอะไรแล้วกดปุ่มตรงจุดนี้นะครับ มันก็จะเลือกสิ่งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือกล้อง นะเป็นไงบ้างครับ ก็ คงไม่ยากเกินไปนะครับในการปรับคีย์ลัดนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า native key นะครับของ Blender ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่เรียนรู้ใหม่ครับ คือไม่เคยจับโปรแกรมออกแบบสามมิติมาก่อนเลยนะครับ คือโปรแกรมอื่นไม่เคยจับมาเลยนะ แล้วเริ่มต้นด้วยโปรแกรม Blender เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าเราสามารถที่จะ ปรับความคุ้นเคยนะครับ ให้กับให้เข้ากับคีย์ลัดที่เป็น native key ของ Blender เลย แต่ด้วยการที่ผมใช้โปรแกรมอื่นมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ฮะ ตรงที่ว่าเราต้องมา relearn ใหม่นะครับ relearn unlearn แล้วก็ new learn ใหม่ คือมันต้องลบภาพเก่าออกไป จะต้องมาเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับ กับ Blender นะครับ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากใจอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการพบกันครึ่งทางแล้วกัน เราก็ เปลี่ยนคีย์ลัดให้เหมือนกับโปรแกรมออกแบบสามมิติอื่นที่ผมใช้อยู่ประจำ แต่ใครจะเรียนรู้ใหม่โดยใช้ native key ของ Blender เลยก็ไม่ว่ากัน